I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces.
ว้าวมากค่ะ พี่ชายร่วมค่ายขออวดโมเมนต์ ลงคลิปเต้นคู่กับลิซ่า Blackpink ค่ะ บอกเลยว่างานนี้ วาย จี Fam เหนียวแน่นหนึบค่ะ ฮือฮาหนักมากค่ะ เมื่อไอดอลหนุ่มซึงฮุนจากวงวินเนอร์ ลงภาพและคลิปของลิซ่า Blackpink รุ่นน้องร่วมค่ายค่ะ โดยงานนี้หนุ่มซึงฮุนโพสต์ภาพของลิซ่าที่กำลังอุ้มน้องหมาของตัวเอง ก่อนที่ต่อมาค่ะจะโพสต์คลิปเต้น cover เพลงฮิตของลิซ่าอย่างเพลง Money ด้วยกัน พร้อมยืนยันมิตรภาพ วาย จี Family สนิทสนมเหนียวแน่นหนึบค่ะ